แม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่วันนี้มาอัปเดตครับ ทุเรียนรุ่นนี้ ตั้งแต่ฝนห้ำพาดอกมานี่ กำลังมาถือฝนเมื่อคืนนี่ครับ นี่ครับ รุ่นทุเรียนหกสิบวันครับพี่น้อง หกสิบวันครับ รุ่นนี้หกสิบวันครับพี่น้อง กำลังถือฝนเมื่อคืนนี่ สดชื่นในจังหน่อยครับ นี่ครับหกสิบวัน ทุเรียนรุ่นนี้หกสิบมือยัง ใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ไปรอบสุดท้ายแล้วครับ ครับรอบต่อไปก็สิเป็น สิบห้าห้ายี่สิบห้าครับยี่สิบก็ได้ครับนี่ละ ทุเรียนรุ่นนี้ครับ หกสิบวัน มันก็สิเริ่มสิเบ่งผู้แล้วครับพี่น้องอ่าส่งก็สิ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบางบางรุ่นก็ส่งงามครับบางบางลูก ครับ ตัวนี้เอาไว้อยู่หกสิบแปดก็สิเหลืออยู่ประมาณตีไว้ประมาณหกสิบกว่าครับ หกสิบลูกครับเพียหลวงเพียหยังนะครับพี่น้อง นี่ครับหกสิบวัน ทุเรียนหกสิบวัน พี่น้องว่าไหน้ำจังไหนครับตอนนี้ทุเรียนรุ่นนี้ไหน้ำ ไหน้ำคือน้ำมาถึงสี่สิบห้าสิบนาทีแล้วครับพี่น้อง ต่อไปก็สิขึ้นเป็นชั่วโมงครับพี่น้อง อีกสิบวันนี่ หกสิบห้าวันเจ็ดสิบเจ็ดสิบวันนี่ก็สิขึ้นน้ำเป็นหนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง ถ้าทุเรียนหน่อยขึ้นน้ำมันได้หลายเด้อครับพี่น้องถ้ารุ่นอีกรุ่นไข่ไก่ไข่นกกระทาครับพี่น้อง อืม นี่ครับรุ่นนี้สามารถจะขึ้นน้ำได้ครับ ขยับขึ้น จากน้อยไปหามากครับ ขยับขึ้น นี่รุ่นรุ่นรุ่นนี้ก็ยังใหญ่อยู่ครับอีกรุ่นหนึ่งเดียวครับ รุ่นไข่ไก่นะครับพี่น้อง นี่ครับรุ่นนี้ รุ่นนี้ยังให้น้ำหน่อยเด้อครับพี่น้องขาให้ เป็นตอนนี้ให้อยู่ สิบยี่สิบนาทีครับ เว้นวันครับรุ่นนี้ครับ เฮาให้น้ำบ่แม่นว่าเฮาสิให้แบบหลายเด้อครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่ง ยอดมานำครับ เกิดไปให้น้ำหลายลืมอาจจะยอดไหลก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่ารุ่นนี้มันยังกะค่อยขยับขึ้นครับเทื่อละหานาทีครับ สิบ สิบห้ามายี่สิบยี่สิบห้าครับขึ้นไปเรื่อยๆครับ ให้มันหอดหกสิบวันก่อนครับค่อยเพิ่มขึ้นครับ ตอนนี้ยังพยุงน้ำอยู่ครับก็ให้ ถือว่าให้ ยี่สิบนาทีก็เว้นมือเกิดมือไหนอากาศมันร้อนแห้งก็ให้ยามมื้อแลงนำครับสิบนาที เบิ่งเบิ่งอากาศมันนำครับถ้าขึ้นสามสิบเก้า สามสิบแปด สามสิบเก้าก็ให้ยามมื้อแลงครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งมือต่อมือนะครับ อืมเบิ่งความชื้น ในแปลงเฮานำครับ นี่ความชื้นในแปลงเฮาก็ซื้อตัวนี้แหละครับมาไว้นี่ นี่ครับ มาติดต้นทุเรียนไว้นี่ครับพี่น้องนี่ ตอนนี้ความชื้นก็อยู่เจ็ดสิบครับ อากาศก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าครับไม่ถึงประมาณยี่สิบห้าองศาครับ ความร้อน นี่นะครับ ถ้ามัน ร้อนแห้งเขาก็ให้ยามมื้อแลงน้ำครับโซ่ยน้ำบอกง่ายๆ มันก็ให้ปรับใส่เอาครับพี่น้อง แต่ละสวน ปรับใส่เอาครับความร้อน มือต่อมือ แต่ว่าคือคือ มื้อคืนนี่ฝนตกกะ กะถือว่าชุ่มเย็นอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ได้ว่าแห้งนะครับพี่น้องกะ อาจสิบ่ได้หดสวนอยู่แค่ประมาณ ประมาณสองมื้อครับ มื้อที่สามอาจสิให้ครับเบิ่งแล้วเพราะว่ามันตกบ่ได้ว่าตกแห้งนะครับ ตกแป๊บเดียวครับก็ถือว่า มาล้างใบเฮาอยู่ครับ ล้างใบความ ชุ่มชื้นของแปลงเฮา นี่ครับ ต้นนี้ เจ็ดสิบสามลูกครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ครับพี่น้องเจ็ดสิบสามลูก ปีที่แล้วนี่ต้นนี้เอาไว้ ห้าสิบแปดลูกครับพี่น้อง กล้องมันก็ บ่ค่อยดีปานใดครับ โทรศัพท์สองสามพันหนึ่งครับ นี่ครับ ปรับสีก็ยากครับจังซี่แหละครับพี่น้อง มันก็จะอาจน้ำแดงเนี่ย ถ้าเบิ่งจริงๆก็บ่แดงมาได้หรอกครับเขียวอยู่แต่ว่าเบิ่งในกล่องแล้วมัน ครับ นี่ครับต้นนี้เจ็ด เจ็ดสิบสามลูก ปีที่แล้วไว้ เอาไว้ห้าสิบแปดครับเหลือหาเหลือห้าสิบสี่ ปีนี้เอาไว้เจ็ด สิบสามครับที่จริงตัวนี้มันสามารถก็ได้อยู่ถึงเจ็ดสิบแปดสิบจุดแต่ว่า ต้นมันใหญ่แล้วว่า มันเหลือหน่อยนะครับพี่น้องมันหน่อยง่ายมันหล่นนะไม่ได้แต่งตอนฝนห้ามพาดอกครับพี่น้อง นี่แหละ ปรับน้ำใส่เอา อยู่นี่สิเป็นสปริงเกอร์สี่หัวเนี่ยครับ อืม สี่หัว ก็ให้ถึงว่าให้หน้าเลยครับ สี่หัวนี่ หัวหัวสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบผมนะครับนี่แล้วแต่แรงดันเฮา แล้วแต่ว่าเฮาสิใส่แบบใด ถ้าใส่น้ำคอยเฮาก็เปิดหลายแถว ถ้าใส่แบบพุ่งแห้งกะ ใส่หน่อยแถวกะสิเป็นสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยลิตรต่อชั่วโมงนี่ครับ นี่ครับสี่หัว ปรับเวลาใส่เอาครับแต่ละพื้นที่บ่คือกัน อยู่นี่กะ ปรับใส่เอาครับแต่ว่า อยากให้รอบทรงภูมินะครับ เพราะว่าถ้าถ้าอยู่รอเหงามันกะความซุ่มมันกะสิบ่หลายกระจายบ่ไกล อยู่นี่สิเปิดสี่หัว ทุกต้นนะครับบางต้นก็สามหัวสี่หัวให้แบบ ตอนนี้ยามันนี่ตัดครับฝนกำลังตกมา ช่วงกับบางหันมันห่อนแห้งตัดบ่ได้เลยครับหญ้า เพราะว่าตัดหญ้าไปแล้วดินจะแห้งเร็ว ก็เลยเอาหญ้าไว้ ซอยความสุ่มในแปลงครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ซอยได้ดีครับพี่น้อง เออ ซอยความสุ่มในแปลงครับมันเกิดมามันก็ ชุ่มเย็นครับพี่น้อง เกิดฝนบ่ตกมันก็แห้งแห้งเลยครับฝนกำลังมานี่ครับ ตั้งแต่ฝนห่ำดอกบานหมดครับรุ่นสองนะครับ ห่ำแบบตอนน่ะตกแบบ ตั้งแต่หา ทุ่มจนหาหอดสี่โมงเช้าครับโลนนี่ครับนี่มันเหลือเด้นี่ ปัดดอกได้สามวันฝนตกครับพี่น้อง นะพี่น้องก็ถามว่ารุ่นไข่ไก่ไหน้ำเท่าไหร่เดี๋ยว รุ่นไข่ไก่ไหน้ำ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับแล้วแต่ครับแล้วแต่สปริงเกอร์เฮาเด้อครับพี่น้องปรับใส่เอา ส่วนสปริงเกอร์เฮาสองหัวอาจจะเพิ่มแน่ ความ ห่อนมันหลายครับ อยู่นี่มันใส่เป็นสี่หัวอาจครับ เท่ากับการไหน้ำนี่ครับปรับใส่เอาครับ เบิ่งว่าหยอดเฮาสิมาไว้บ่ อยู่น้ำปุ๋ยน้ำด้วยครับพี่น้องอยู่นี่ยังอยู่นี่รุ่นนี่ใส่แปดยี่สี่ครับ แปดยี่สี่ยี่สี่ครับบ่ได้ปั้นส่งเลยครับพี่น้อง น้ำเป็นตัวน้ำน้ำเป็นตัวปั้นส่งครับพี่น้อง น้ำตัวเป็นปปั้นส่งให้น้ำน้ำบ่พอกับ ส่งกับสัน น้ำพ่อส่งกับยาวครับพี่น้องทุเรียน สิเบ่งผู้ใดบ่เบ่งผู้ใดก็อยู่น้ำน้ำเด้อครับพี่น้อง นี่ล่ะต้นนี้ก็ห้างนะครับพี่น้องนี่ แต่ว่าแต่งขาดแล้ว ครับ อยู่นี่สิแต่งขาเร็วครับพี่น้องบ่ให้ทุเรียนสลัดเองเลยครับพี่น้อง แต่งขาเร็วครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ จริงนี่ที่จริงมันสิอยู่ประมาณ สองลูกแต่มันอยู่บ่ได้ครับตัดก่อนนี่ครับ นี่ครับสองลูกแต่งขาเลยครับสองลูกกับสามลูกครับ แต่งขาดไว้ทุเรียนก็ขึ้นเร็วครับพี่น้องนี่ทุเรียนรุ่นนี้บ่ได้ถึงเดือนนะครับพี่น้อง ทุเรียนรุ่นนี้บ่ถึงเดือนครับ อีกประมาณ สิบมื้อจังสิถึงเดือนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องพยุงน้ำครับการให้น้ำครับ ช่วงนี้ให้น้ำหลายอาจสิยอดมากก่อนครับ ให้ปรับใส่เอาครับพี่น้อง ตัวตัวปรับใส่บ่พอครับกับมีปุ๋ยน้ำนี่แหละครับ ผู้ลงคนก็ หน้าสูง หน้ากลางซ้ำกันถ่ายสูงอาจสิยอดมากก็ได้ครับ อืม ช่วงนี้ก็เน้นเป็นโตอัน กลางถ่ายสูงดีกว่าครับย่านยอดมาก ตัวหนาหน่อยครับกลางถ่ายสูงเนี่ยจักหน่อย เพื่อสะสมอาหารนำครับพี่น้อง ถ้ายอดมากนี่โอ้งานเข่าอยู่แล้วครับพี่น้องแต่ละสวน หน่วยหน่วยเป็นโลกับกับโลนได้ครับพี่น้อง ทุเรียน การหายน้ำยังว่าพยุงน้ำครับ ปรับใส่เอาครับพี่น้อง สิเบี้ยงผู้ขึ้นบ่เบี้ยงผู้ขึ้นก็อยู่น้ำน้ำนะครับพี่น้อง เพราะว่ารุ่นรุ่นหกสิบมือไปหาเจ็ดสิบมือเฮาสิเพิ่มน้ำเนี่ยครับพี่น้อง รุ่นรุ่น หกสิบมือนี่ครับ อีกประมาณ สิบมือนี่กะ เฮาก็สิค่อยเพิ่มน้ำขึ้นเป็นชั่วโมงครับพี่น้อง ฝนบ่ตกนี่ครับรุ่นนี้ละ แล้วรุ่นนี้แล้วครับพี่น้อง รุ่นนี้เขาจะได้เพิ่มน้ำขึ้น นี่ครับพี่น้อง จะได้เพิ่มน้ำขึ้นในรุ่นนี้ ครับ ตัวนี้ก็บ่หน่อยนะครับหกสิบแปดหน่วย แต่ว่ามีหลวงสองหน่วยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียเบิ้งครับการหลวงนี่นะครับ นี่ครับ การหลวงนี่หน่วยอาจสีงอครับนี่หลวง มีหลวงอยู่สองหน่วยอยู่ครับ หน่วยบ่สมบูรณ์มันงอมันสีโลนครับนี่ หกสิบแปดกับเพื่อไว้อยู่สิบหน่วยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ อีกลูกหนึ่งครับมีสิทธิ์หลวงนี่ครับตัวนี้นี่ นี่บ่ทันมูครับหน่อยหน่อยงอ บ่ทันมูแล้ว วันนี้ก็ทันมูอยู่ครับพี่น้อง รุ่นนี้มีประมาณสามร้อย สามร้อยเกือบสี่ร้อยหน่วยครับ เป็นรุ่นแรกนะครับพี่น้อง รุ่นสองนี่ ยังไม่แน่นับครับ รุ่นสองอีกประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้องยังสีหู อืม เพราะว่ารุ่นสองนี่ มันยังต้องแต่ง อีกรอบหนึ่งขาดเลยครับพี่น้อง จริงๆแต่งกับเกียบขาดเลยแล้วครับพี่น้อง ยังอีกแต่งอีกประมาณ ตัวได้งอๆครับอืม แต่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง นี่แหละรุ่นรุ่นแรกครับ รุ่นหกสิบวัน บะ รุ่นหกสิบมือนี่ก็สิให้ปุ๋ยสิบห้าห้ายี่สิบห้าหรือว่ายี่สิบก็ได้ครับ สูตรนี้ครับยาวเลยครับบาด ให้น้อย แต่ให้บ่อยครับ รุ่นนี้ ให้ประมาณสิบมือครั้งครับแต่ว่าบ่ได้ให้หลายครับสองสามกรัม ให้ประมาณสิบวันครั้งเท่านึงครับ ตกก็สิประมาณ ให้อยู่สามรอบก็สิตกบ่เกินโลกว่าๆแล้วครับพี่น้อง สามสี่รอบ ก็สิประมาณโลกว่าๆครับ บ่ได้ใส่หลายครับต้นละสองสามกรัม สิบวันครั้งครับพี่น้อง รุ่นหกสิบวัน ปรับใส่เอาครับพี่น้อง เพราะรุ่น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 อันไข่นกกระทาพี่น้องถามมากกับว่าก็ให้น้ำเอาครับ ปรับใส่เอาครับ น้ำแต่ละสวนกับบ่คือกันระบบสปริงเกอร์แต่ละสวนก็ต่างกันครับ ผู้ลางคนก็อยู่โคนเงา ก็สิตีวงกว้างบ่ได้ครับอยู่นี่ห่างต้น สปริงเกอร์ห่างต้นเมตรห้าสิบถึงเมตรแปดสิบแต่ละหัวครับ บ่ได้เอาไว้ติเงาเนี่ยครับ บ่ได้ให้ตีต้นนะให้ห่าง รอบนอกอยู่ครับ นี่แหละปรับใส่เอาครับพี่น้องที่นี่สิเป็นระบบสปริงเกอร์สี่หัว น้ำเวลาให้น้ำมันก็เลย ง่ายครับบ่ต้องให้เวลาโดน สี่หัวกับสองหัวกับคูณเอาครับ สี่หัวนี่ให้น้ำมือนึงกับ ส่วน สี่สิบนาทีนี่ก็ คือว่า หลายเลยครับ ผู้มีสองหัวนี่ให้เป็นชั่วโมงหมดนะครับจังสี่ซ้ำสี่สิบนาที นั่นแหละปรับใส่เอาครับพี่น้อง ที่นี่สปริงเกอร์ใส่สี่หัวครับ เปิดให้มันทั่วสวนเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับทุเรียนนี่แหละครับพี่น้องการให้น้ำนี่แหละครับพี่น้องทุเรียนหกสิบมือ ให้น้ำจังใดทุเรียนไข่ นกกระทาไข่ไก่ให้น้ำจังใดครับ อยู่ในสวนนี่ก็ปรับใส่เอาครับ เทียยางหดสวนเปียกเบิดครับตัวนี้ให้น้ำสิบห้าตัวนี้ยี่สิบตัวนี้สามสิบครับ แต่ละต้นครับตรงนี้ว่าวเนี่ยครับปิดเอาครับ เปิดเปิดเป็นแถวเป็นแถวไปครับ ครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผม